สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม IceSeed นะและวันนี้เราก็อยู่ในเกม No Man's Sky นะครับผมวู้ฮู้นะครับมาตอนจาก part ที่แล้วนะครับเราก็มีได้เครื่องอะไรนะเครื่องแปลภาษามานะครับผมแล้วเราก็ทำการแปลภาษามนุษย์ต่างดาวให้แบบ จน 100% แล้วตามที่ quest กำหนดมาและเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะไปทางนู้นต่อนะครับไป quest ต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ มา โอ้ยจำเลย เราเจอของดีนะ กดดิ เผื่อเขาจะ ขายนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรจะมีของซื้อของขาย ขายของได้ราคามากขึ้น ก่อน เดี๋ยวจะหันเมาส์เร็วเล็กน้อยนะ ว้าว เฮ้ยกูผิดภารกิจไปเนี่ย เส้นทางใช่อันนี้ป่าวะ อันนี้ไปหลุมดำ อันนี้ไม่ใช่ โดดเดี่ยวท่ามกลางหมู่ดาวนี่แหละครับ นี่ แล้วก็นี่ไงคนนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ของที่นี่โอ้โหดูดิดูราคาดิ อุ้ยน่าซื้อจริงๆ ดูราคาขายก่อนนะครับว่ามัน เรามีอะไรขายได้ดีมากไหม อ๋อนี่ยังไม่มีนะครับตอนนี้ อุ้ยราคาไม่ดีเลยอ่ะ ดูดิฮะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสถานีอย่างเงี้ยมันจะขายได้ราคาแบบมหาศาลมากขึ้นยิ่งกว่าสถานีอวกาศอีกนะ คือเป็นสถานีของเขาเลยอ่ะ แน่นอนว่าอันนี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาซื้อเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นนะราคามันจะลดลงมาแบบคือลือนะดูดิ2 ล้านซื้อ หัวฉีดไม่เสถียร อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ไอ้ยาย อยากได้จริงๆอยากได้เนี่ยอีก70 อันอะ ประมาณ3สล็อตมั้ง แปลว่าผมต้องทำการ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาของไปขายก่อนนะครับเอ้ยขายได้เลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งแล้วเราจะขายของที่ คิดว่าไม่จำเป็นนะครับผมออกไป อันเนี้ยไม่จำเป็นนะครับขายได้1.8 ล้านดูดิ คือบวก 1% มาแต่ผมว่าควรจะเก็บไว้ก่อน ผมว่ากะจะเก็บไว้ก่อน เผื่อแบบว่าอนาคตอาจจะมีที่ที่ต้องการมากกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าเราขายนี่ 3% ก็ยังดีวะ ส่วนนี้อันนี้เราคราฟได้นะครับอันนี้เราขายได้เลย ผมไม่ได้ต้องการขนาดนั้นอันนี้ก็ของโบราณขายไปอันนี้เก็บไว้ อันนี้ไม่จำเป็นนะเอาตรงๆแล้วอะไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นเลยอะ ขายเลยขายเลย ไม่รู้มาทำไมเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ไม่จำเป็นจริงๆอะ ขายเลยเป็นของที่ผมคราฟเอาไว้แล้วแบบว่า มันเหลือนะ อันนี้ก็ได้แล้วอันนี้ก็ นี่มันจะสามารถที่เอาเป็นเศษเหล็กได้นะครับ แล้วก็ผมจะไปอัพอันนี้ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยผมไม่รู้มันอัพตรงไหนนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูทีหลัง แต่ก่อนอื่นแล้วต้องซื้อนี่ก่อน นี่มา800,000อันเนี้ย ได้ โอเค ขอบคุณมากมาทำภารกิจต่อ <laughs> The Gate ผู้บุกรุกเป็นเกียรติเล็กน้อย The Wild Keen ไม่ประทับใจ What จากการแปลที่ไม่เข้าใจ ของนักแปลของไอ อาร์เทมิสนะครับเป็นที่ชัดเจนว่าฉันยังไม่สามารถสร้างผลกระทบในหมู่ The Wild Keen ได้ฉันต้องปรับปรุง อันดับชื่อเสียงอ๋อ ผมยังไม่มีอันดับชื่อเสียงใน Wild Keen เหรอวะ เอ๋ ก็คือเราต้องทำชื่อเสียงให้ได้3ดาวนะครับผม คือเหมือนต้องทำภารกิจอีก เยอะอยู่อะนะ ผมว่าต้องทำภารกิจอีกอยู่นะครับผม นี่ไง ต้องทำภารกิจครับ ต่อ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าเราไปหาของซื้อของ <laughs> ไปหาที่ขายของดีกว่านะครับ เผื่อจะเจอเดี๋ยวลองขึ้นไปบนอวกาศดูว่า จะซื้อแผนที่นะครับว่ามีเปล่า ว้าวว้าวอะไรอ่ะ Oh my god เราเจอ ของที่น่าสนใจแล้วครับนี่คือซากยานนะครับผม เดี๋ยวมาดูสัญญาณก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำภารกิจนอกรอบแล้วกันแต่วันนี้เรามาสำรวจวันนี้ผมจะมา ขายของให้หมดเลยนะมาดูซิว่าการขายบนอวกาศกับการขายที่ภาคพื้นอ่ะอันไหนมันราคาดีกว่ากันนะครับ ต้องไปขายที่ดาวอื่นด้วยมั้งเนี่ยจากทรงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้เราผมขอมาดูนี่ก่อน นี่ อันนี้ก็เป็นซากยานที่มันตกลงมานะครับผม ฉันไม่ชอบสิ่งนี้บังคับให้ The Gek อยู่บนยานเพื่อให้พวกเขาเดินทางข้ามดาวเคราะห์อย่างปลอดภัยฉัน ยื่นเรื่องร้องเรียนกันเถอะ เราพบกับซากอะไรเศษซากยานของ The Wild Keen ตืดๆฟอสยานของพวกเขา พังยับเยินโอเครักษาอันนี้ก็เป็นบันทึกที่ ลงเหลืออยู่นะครับ มีอะไรไหม เป็นยานโอเคไม่น่ามีอะไรครับ อ่ะ ก็คือความพิเศษของที่นี่นะครับจะมี คลังสินค้าที่ยังอยู่ ที่ยังตกอยู่แถวนี้นะครับ เราก็จะไปสามารถไปขุดแล้วก็ไปเอามาขายได้นั่นเอง ซึ่งมันได้ราคา ดีพอสมควรเลยนะ นี่ตรงนี้ก็ นี่ แล้วนี่ก็คือของนะครับผม ก็จะมีพวกไอ้ ขี้อยู่แถวนี้เต็มเลย ดี ผมยังไม่รู้เลยคืออะไรอันนั้นอะ ฟูลิงสังเกตด้านซ้ายนะมันคือกัมมันตภาพรังสีนะครับไอของพวกเนี้ยมันอะไรวะ เขาเรียกว่ามันจะปล่อยรังสีมาด้วยนะครับเราต้องรีบออกมาจากที่นั่นโดยด่วนถ้าเกิดเราเก็บมาแล้ว นะ นี่ผมใส่เลยได้อีกสล็อตหนึ่งมา เต็มเหรอ ว้ายเต็ม อันนี้เป็นถุงมือเราเก็บไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้ เจ็ตกากนะครับออกไปก่อนเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง ทำร้ายหมด มาเลยอ๋อว้าว รายการบันทึกไว้รายการใหม่ ไม่เคยเห็นของชิ้นนี้มาก่อนเฮ้ยย่าเฮ้ยตรงนั้นอะไรอะ สิ่งก่อสร้างที่ไม่รู้จักโอ้โหมีของให้ไปเพิ่มอีกแล้วขอไปทางนี้ก่อนนะใจเย็นนะ ขอไอ้นี่เลยมาร์กเอาไว้ก่อน ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับขุดลงไป ใช่ปะอ๋อฝั่งนู้น ขุดป้ายดีมาก เหยียบปัว ทำลายทิ้งแม่งเลย ฉันไม่สนใจหรอก ได้อะไร โอ้ว้าวนี่มัน เครื่อง hyper warp นะครับผมพลังงาน hyper warp เฮ้ยนั่นไง นี่สถานีค้าขายนะครับที่เรามาบอกไม่ใช่นะที่เรามาอยู่ฝั่งนู้นนี่ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ เราต้องไปสถานีค้าขายเพื่อจะได้ของดีๆนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขุดก่อน ว้าว โอเคอันนี้ก็ ยิงเลย เป็นไงบ้างอันนี้เอาของได้เลยฮะ ไหนดูซิมีอะไรบ้างอันนี้ เอ้าได้ของ น่าจะเป็นที่ตกแต่งยานใหญ่หรือเปล่า เฮ้ยฝั่งนู้น นี่ครับรีโหลด มาดูซิได้อะไรบ้างอันนี้ ขายของขายของ กิ๊กกัก โอ้ได้อีกแล้วนะครับแกนวาร์ปแกนดับ โอเคเหลืออีกที่หนึ่งนะครับตรงนู้น ยะ อ๋อตอนนั้นเรามาแล้วดิใช่ป่ะตรงนั้นอ่ะถ้าจะไม่ผิด สถานที่ขายของอ่ะ ทางนั้นผมต้องไปทาง เราไปทางนู้นแล้วกัน แต่ตอนนี้มีของที่ต้องการ นี่ไม่ใช่ ไหนนะนี่ ว้าว มาแล้วจ้าไอ้หนุ่ม ไหนดูซิมีของดีหรือเปล่า ได้อะไรเอ่ยได้ทรายกับ อะไร เอาไม่ได้เลยอะ ของเต็มโอ้โหของเต็มอีกแล้ว ช่วงนี้ของเต็มบ่อยนะครับ จะบ้าจะบอมากๆว้าว นี่มาเลยโอ้ nice ผมว่าต้องไปขายของจริงแล้วว่ะจริงๆนะ มันช่วยไม่ได้แล้วอะ ตอนนี้ของเราครบแล้วนะครับ เราได้ครบแล้ว ผมขอลองไปตรงที่ไหนว่าไอ้ที่มันเป็นบ้านตรงนี้ก่อน ไปดูกันเลยสวัสดีครับปืนกากแน่นอน ขโมย ไหนดูซิว่าของเป็นยังไงบ้างไหนไหนไหน เอ้า อ๋อบนดาวนี้ก็เป็นปกติใช่ไหมเพราะเราซื้อมาแล้วอันเนี้ย แปลว่าเราขายก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาอยู่ดี นะครับ เพราะของมันไม่ได้ต้องการ ถ้านั้นกลับลองกลับบ้านไปดูก็ได้นะครับอุ้ยขายอุ้ย 2% Nice 2% ถือว่าคุ้มแล้ว สวัสดีครับมีอะไรให้ขายบ้างหรือเปล่า ซื้อได้ พวกอันนี้ไม่คุ้มเลยนะครับของซื้อของขาย อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนปกตินี่ของ รีลบ 7% บางพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมว่าลองไปขายกับดาวอื่นดีกว่า ดาวนี้นะผมซื้อของ จากกาแล็กซี่เนี้ยอย่างเยอะมากๆเลยอะ จนมันน่าจะของมันน่าจะแบบโหลแล้วอะ ทะเลทราย อะไรอะเปรียบเทียบไม่เอาอะอ๋อมัน อันนี้เขาเอาปืนเสนอปืนให้เรา ปฏิเสธ ปืนในกากไปอะครับ มาเลยละกัน โอเคผมตัดสินใจแล้วครับผมจะทำการ ข้ามระบบหมู่ดาวไปอีกหมู่ดาวหนึ่งนะครับเพื่อว่าผมเบื่อใช่แล้วครับผมเบื่อมากเลยที่นี่ มันอาจจะเป็นมันจะไม่ดีเอาถ้าผมเบื่อ ก็คือผมจะมุ่งหน้าไปที่นี่นะครับหลุมดำนะครับผม นี่เดอะไวคีนพอดีด้วยนะ หลุมดำพันนี้แต่การเดินทางมันไม่ง่ายเพราะว่าเราต้องเดินทางตามเส้นนะครับผม ของขอบจักรวาลเส้นทางวาร์ปไปเรื่อยๆซึ่งผมไม่รู้ว่ามันไปทางไหนบ้าง <laughs> มันไม่เอาต้องไปทางไหนอะนี่เนี่ยอย่าไปอย่างเงี้ย ย่อเล็ก เนี่ยเดอะไวคีนอะ คือต้องรู้ให้ได้ครับว่าเราจะไปยังไง เอาเป็นว่าเราจะวาร์ปไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่มันใกล้ที่สุดแล้วกัน อันนี้เดินทางไปไม่ได้นะครับ อ่ะโอ้ถ้าตรงนี้มัน ไปได้วะ แต่ ถ้าผมมาทางนี้ ทางนี้ คือโอ้โหงงมากเลยอ่ะมันตึบเลยนะ ทางเนี้ยผมไปได้เว้ย แต่ผมจะไปต่อได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องลองไปดูเนาะ อ่ะเพราะนั้นไปทางนี้เลยแล้วกัน ไปได้วะไม่ได้นี่หว่ามันมีบอกอยู่นะโอ้ยได้ แต่ไม่ใช่ของวายคีนนะนี้เราไปดูว่า เขาจะต้องการของของเราหรือเปล่าที่เราจะไปขายให้เขาเหรอ ของมันเต็มยานแล้วเราต้องไปขายเททิ้งแล้ว วู้ฮู้ไปเลยเฮ้ยอะไรอะ มาถึงก็แบบนี้นะเอ้า ก็ผ่านความสำเร็จ อะไรอะ วาร์ป5 ครั้งอ๋อ เฮ้ยมันมีการยิงกันเกิดขึ้นน่ะ ช่วยเขาแล้วน่าจะเป็นโจรสลัดอวกาศหรือเปล่า ไม่รู้อะช่วยก่อนแล้วกูยิงหมดอะ ไหนเอาอีกไหม ต้องช่วยครับ โอ้สลัดอวกาศจริงด้วย ยิงกันหูดับตับไหมเลย นี่ไง ตายเงียบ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  นี่ไง ยิงเลย ใครไปยิงวะ ช่วยเขายิงครับช่วยเขายิง เปียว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  เฮ้ยเดี๋ยว ถ้ามันเกาะยานนี่หว่า เราอยู่บนเกาะยานครับ มันลูกคมเรา มันเข้าไปข้างในเกาะยาน ผมไม่สามารถที่ยิงได้ โอเคออกมาก็ตายซะโอ้มันเข้าไปแล้วอะ มันฉลาดว่ะตัวเนี้ย เดี๋ยว โอ้อันตรายมาก ต้องล่อไปที่อื่นก่อน เฮ้ย ต้องล่อไปไกลๆครับ ให้มันตามเรามา เจมา นี่ไงจะเอาเหรอฮะ แกไม่รอดแน่นะถ้าแกจะเอาอ่ะ นี่ไงเอ้ยบ้าเอ้ย นี่ไงจริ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 ง นี่ไง เหลืออีกรอบหนึ่ง ปล่อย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  แหม นี่ไงวู้ฮู้ Come on มาดิมาดิมาดิ มีระบบออโต้นี่มันโคตรมันเลยว่ะ
Hostile ships defeated.
โอเคพ้นการโจมตีนะครับ อันนี้เขาโดนกระทืบ อู้กิ๊กกุกไรกิ๊กโกรสิ่งมีชีวิต ซึ่ง ต้องโอเคซึ่งต้องเป็นกัปตันของยานบรรทุกสินค้าลำนี้ดูโล่งใจอย่างมากพวกเขาทำท่าทางราวกับต้อง รับชั้นบนยานต้อนรับชั้นนะครับเสร็จสิ้น ขอบคุณมาก
Alert.
ฮะ
Navigational data received.
โอเคลงจอดนะครับผม เขาให้เราลงจอดครับผมก็เลยลงไปเลยแล้วกัน นี่ ไอ้นี่คือเกาะยานโอ้ กัปตันต้องการคุยกับเราเหรอ มาดีอย่างนั้นอ่ะ ได้เลยครับครับฉัน โอ้ยย่อไง ทำลาย30ลำนะครับผม เป็น hunter มืออาชีพอ่ะ มีชื่อเสียง <laughs> ผู้มีชื่อเสียงเอาสวัสดีครับกัปตันหรือเปล่าเราอะเอาไม่ใช่อ่ะ นะคนนี้ นี่เดอะอันนี้ the นะ the คลิกป่ะ the อะไรนะอ่านไม่ทัน สวัสดีสวัสดี วิ แสงไฟกระพริบอย่างรวดเร็ว ทั่วกระบังหน้าของสิ่งมีชีวิตและศีรษะพวกเขา มันก็อะไรอะ พยักหน้าไปข้างหน้าและอย่างไม่รู้สึกตัวดูเหมือนพวกเขาจะแสดงให้ฉันเห็นความกตัญญูเฮ้ย what คือแบบซาบซึ้งไงขอบคุณครับขอบคุณครับ พวกเขาชี้ไปทางแผงควบคุมสินค้า ราวกับกำลังแนะนำให้ฉันรับคำสั่งเฮ้ยอะไรอะตรวจสอบสินค้าบรรทุก ขอตรวจสอบสินค้าอ่ะ เฮ้ย ได้เหรอ เคมสินค้าเป็นผู้บัญชาเอ้ยเป็นผู้บัญชาการว่ะ ได้ A ด้วยว้าว รับไปดี ฐานการโอนใช่ครับ เฮ้ยเราได้โอ้โหเราได้ของแล้ว เราเป็นกัปตันแล้วครับผม นี่กองยานบรรทุกสินค้าการเป็นเจ้าของยานอวกาศขนส่งสินค้าไป ให้ประโยชน์มากมายรวมถึงฐานพกพาสินค้าคงคลังขนาดใหญ่มากและความสามารถในการ สั่งการกองยานของยานพิกเกต ยานบรรทุกสินค้าเสนอพื้นที่จัดเก็บสินค้าคงคลังเพิ่มเติม ยานอวกาศเพิ่มเติมสามารถจอดในยานโอ้ใช่เหรอเก็บยานอวกาศได้ด้วยนะครับ โอเคสั่งไอ้นี่ได้แล้วก็สร้างฐานบนยานอุ้ยสร้างฐานได้ด้วยเหรอ โอ้โห จัดการกองกำลัง ลองดูดิเป็นไงบ้างนะครับ จัดการกองกำลัง อู้อ๋อ ไอยานเล็กๆอย่างเงี้ยนะ แล้วจะให้เขาทำอะไรทั้งนั้นอ่ะโอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ เชี่ย ต้องการเชื้อเพลิง9 ตัน ก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเป็นการสั่งการใช่ไหม อันนี้เป็นยานสู้รบนะครับผม นี่จะเป็นรูปปืน สงสัยมียานอื่นด้วยครับ teleport ยาน อนุญาตให้ออกไป คืออะไรอ่ะ ถอดยานออกจาก กองยานออกนี่คือไล่ออกนี่เหรอ teleport ไปที่ยานรบทันที What the fuck อะไรอ่ะ เอาแย่แล้ว ตอนนี้ผมหันมองไม่ได้วะ <laughs> โอเค อ๋อ คือให้เรามาทางนี้แบบเข้าไปในยานนี้ได้ใช่ไหม เป็นยานรบนะครับผม อย่ารู้ดูดิข้างบนมีอะไรบ้างอุ้ยสวยจังเลยดูดิ อันนี้ผมต้องสแกนนะครับเพื่อไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ยมีจุดวาร์ปด้วยไปดูจุดวาร์ปก่อนเพื่อมันจะวาร์ปกลับยานได้นะครับ อันนี้เป็นยานเกรด C ผมว่ามีการซื้อยานเกิดขึ้นแน่นอนเลย ชัวร์ปะครับ วาร์ปอ๋อวาร์ปได้โอเค กลับมาที่แผงควบคุมนะครับ วาย โต๊ะจ่ายมก แผนกาแล็กซี่อันนี้สามารถสั่งกองยานเพื่อไปวาร์ปไปที่อื่นได้นะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยโอเคอยู่นะ ระบบนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะ อยากรู้ว่าจะค้าขายยังไงครับ จัดการฝูงบิน มีฝูงบินด้วย แปลว่าเราซื้อยานได้อย่างเงี้ยเหรอ ว่าไงเพื่อน อ๋ออันนี้เป็นเผ่าพันธุ์คอแบกใช่ไหมมีความยินดีที่จะทำคำนวณเส้นทางให้กับกัปตันดำเนินทางแต่กองกำลังของเราต้องการ ห้องบัญชาการอ๋อมีห้องบัญชาการด้วยเหรอ ต้นหนไอ้คาซิบิโยได้เตรียมการเดินทางของกองกำลังเอาไว้ให้แล้วแต่ยานลำนี้ยังไม่มีห้องบัญชาการ อ๋อโอเคห้องบัญชาการ รู้สึกเหมือนจะมีการสร้างห้องบัญชาโอ้โหดูดีสวยมากเลยอะเชื่ออะไรอะ ห้องเก็บพืชพันธุ์อ๋อต้องมีถุงมืออ๋อไอถุงมือนั่นนะครับมันเอาไว้เก็บพวกพืชพันธุ์ได้แต่ผมเอาออกไปแล้ว นะฮะ แล้วมันจะอ๋อเอ้ยอย่าเชี่ย นี่ครับทุกคน เราสามารถสร้างของอะไรพวกนี้ได้เลยเนี่ยห้องพืช ดูดิ เนี่ยสร้างเป็นห้องได้ เช็ดเข้ โอ้ยอันนี้คลังปะ ห้องเก็บของนะครับผม ผมลองดูห้องเก็บของสักหนึ่งห้องแล้วกัน มันสามารถแต่งเติมได้เลยนะ นี่คือห้องเก็บของนะครับ โอ้ my god เชี่ย โคตรสุดเลย ดูดิฮะ คือเป็นช่องเก็บของแบบ ของในยานเราเลยอ่ะในระบบดาวเราอ่ะคือมันจะซิงก์กับที่นี่เลยครับ โอ้แล้วซิงก์แบบยาวๆเลยนะ2 3 4เนี่ยอันนี้ผมปลดล็อกหมดแล้วไง โอ้ my god โคตรดีเลยดิวะ แล้วก็แต่งเติมไปได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยเป็นแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันคือดีนะคือลือนะ โอ้เจ๋งว่ะเดี๋ยวระบบนี้เราค่อยมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อยมาดูกันอีกครั้งแต่ตอนนี้เราต้องไปที่ยานก่อนนี่คืออะไร อ๋อกลับไปที่ลานจอดยานใช่ไหม โอเคยานเรานู่น เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาเป็น part อื่นแล้วกันนะครับไม่ก็นอกรอบเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ ผมขอทำ ต้องไปทำธุระในการขายของก่อน <laughs> ดูสิ ดูว่าที่นี่มันขายของได้โอ้กากจังเลยล่ะ เรามาดูขายของกันนะครับ อุ้ยแต่เขาขายนี่พลังงานนะครับอันนี้เอาไปเติมเชื้อเพลิงได้ ดีซะด้วยสิ 50,000 ได้6อย่างดีกว่า เราต้องขาย <laughs> พยายามซื้อเชื้อเพลิงเยอะๆนะ ประเด็นอยู่ตรงนั้น นี่ครับของ ผมว่าเราน่าจะมีของที่ขายได้นะไม่มีเลยเหรอวะโคตรกาก โอ้ยยานใครวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ โอ้โหยานลำใหญ่มาก คือแบบว่ากองใหญ่มากครับ มากันเป็นล้านเลย จันเลยละ เอาเป็นว่า เหมือนมีคนติดต่อมาครับ สวัสดีนักเดินทางคุณต้องการขยายกองยานหรือไม่โอเคอันนี้ตรวจดูกองยานครับ ระดับ C สีทาสีไม่ดีโอมีการความเสียหายด้วยครับอันนี้ก็ซื้อยานปกตินะครับผมอันนี้จะเป็นบวกสำรวจ ด้านความสำรวจ ไม่ค่อยดีปกติเอ้ยอันนี้ดีเหมือนกันนะเพราะเขาแต่งยานมาเยอะเหมือนกันนะ ก็ ซื้อไหม2 ล้านเหรอรอดูก่อนแล้วกัน โอ้ my god โคตรดีเลย5 ล้านครับผม เชย อันนี้ยาอะไรอ่ะ ค่าเชื้อเพลิงต่อ โอเคลบค่าเชื้อเพลิง กองกำลังสำรวจ15จำนวนครั้งที่เสียหาย12ความสามารถด้านสนับสนุนโหดมากเลยครับ แต่ว่าไอ้ 4% เนี่ยการเผชิญหน้าที่ประสบความสำเร็จคือ 4% ก็คือกากมากเลยอะ5 ล้านเหรอ ซื้อแม่ง หมั่นไส้ <laughs> ยาตัวเองไม่สนละซื้อก่อนเลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมว่าเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาขายของกันอย่างสนุกสนานเลยครับแล้วเราก็จะไปที่หลุมดำให้ได้นะครับผม ภารกิจช่างมันสำรวจก่อนเราต้องการเงินเยอะๆทำธุรกิจนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดาวดวงอื่นด้วยแหละ เพื่อมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ของดีๆให้ซื้อนะครับผม โอเคถ้านั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้